10 อันดับยานพาหนะที่แพงที่สุดในเกม War Thunder จะนับเฉพาะยานพาหนะที่ยังมีขายอยู่ อันดับที่ 10 EBR ปี 1963 เป็นของรางวัลจาก Battle Pass Season 4 เป็นยานพาหนะพรีเมียม rank 5 ของฝรั่งเศส โดยจุดเด่นจะเป็นรถล้อยางที่มีความเร็วสูง พร้อมกับปืน 90 มิลลิเมตรที่มีกระสุน Heat FS โดยจะสนนค่าตัวณปัจจุบันอยู่ที่ 294 ดอลลาร์ อันดับที่ 9 เครื่องบิน BI เครื่องบิน BI เป็นเครื่องบินกิจกรรมจากกิจกรรม War Game ในปี 2020 จุดเด่นของเขาก็คือมันคือเครื่องบินมีม rocket บินได้ที่มีความเร็วสูงมากใน Battle Rating 6.7 พร้อมกับความสามารถในการบรรทุกเชื้อเพลิงไปได้แค่ 1 นาที โดยเครื่องบิน BI สนนค่าตัวอยู่ที่ 300 ดอลลาร์ อันดับที่ 8 T72 M2 Moderna เป็นรถถังสัญชาติสโลวาเกีย จากกิจกรรม The Battle for Arrakis ในปี 2022 จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของรถถังคันนี้เลยนั่นก็คือปืน 30 มิลลิเมตรของ BMP2 ที่ติดตั้งบนป้อมปืนของรถถัง โดย T72 M2 Moderna จะสนนค่าตัวอยู่ที่ 345 ดอลลาร์ อันดับที่ 7 M6A2E1 รถถังคันนี้เป็นรถถังจาก Battle Pass Season 3 โดยจะเป็นรถถังพรีเมียม rank 4 ของสหรัฐ รถถังคันนี้มันก็คือรถถัง M6 Heavy Tank ที่นำมาอัปเกรดขั้นสุด โดยพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร T5E1 โดยรถถังคันนี้จะสนนค่าตัวอยู่ที่ 346 ดอลลาร์ อันดับที่ 6 PT76-57 เป็นรถถังจากกิจกรรม Battle Pass Season 5 โดยจะเป็นรถถังพรีเมียมของสหภาพโซเวียต โดยจะมี rank อยู่ที่ rank 5 จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้เลยนะคือปืน 57 มิลลิเมตร AU220 เป็นปืนแบบเดียวกันที่ติดตั้งอยู่ใน ZSU 57-2 แต่มีอัตราการยิงที่เร็วกว่า โดยเจ้ารถคันนี้จะสนนค่าตัวอยู่ที่ 449 ดอลลาร์ อันดับที่ 5 VT1-2 เป็นรถกิจกรรมจาก Operation Shipyard ในปี 2019 โดยจะเป็นรถสัญชาติเยอรมัน rank 6 โดยจุดเด่นของรถคันนี้ก็คือเป็นรถที่ไม่มีป้อมปืน และยังมาพร้อมกับปืนอันสุดเดือดอย่าง Rheinmetall L44 ขนาด 120 มิลลิเมตรที่ใช้งานอยู่ใน Leopard 2 A4 แต่เจ้าคันนี้ติดมามากถึง 2 กระบอก และยังมาพร้อมกับความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะสนนค่าตัวอยู่ที่ 490 ดอลลาร์ อันดับที่ 4 BF 109 E7 ทับ U2 เป็นของรางวัลจากทัวร์นาเมนต์ Thunder League Dog Tag ในปี 2015 เป็นเครื่องบินพรีเมียมสัญชาติเยอรมัน rank 2 เครื่องบินลำนี้แตกต่างจากตัวรุ่น E4 เล็กน้อย โดยมีการปรับปรุงใบพัดแบบ Aerodynamic ที่ออกแบบใหม่และมีจุดติดตั้งระเบิดมากขึ้น แต่เนื่องด้วยความเก่าแก่ของเครื่องบิน จึงทำให้มีราคามากถึง 597 ดอลลาร์ อันดับที่ 3 Object 279 โดยรถถังคันนี้จะเป็นรถถังจากกิจกรรม Space Race ในปี 2020 รถถังคันนี้มีหน้าตาสุดแสนที่จะเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดในเกม และยังมาพร้อมกับ track มากถึง 4 track พร้อมกับติดตั้งปืนขนาด 130 มิลลิเมตรแบบกึ่ง autoload และเกราะที่เป็นเอกลักษณ์มากกับเกราะที่มีมุมเฉียงขั้นสุด จึงทำให้รถถังคันนี้มีค่าตัวมากถึง 1,060 ดอลลาร์ อันดับที่ 2 AMX 50 Su Brandy เป็นรถถังจากกิจกรรม World War Recon Under Fire เป็นรถสัญชาติฝรั่งเศสแรง 5 จุดเด่นของเขาก็คือปืนขนาด 120 มิลลิเมตรแบบ autoload และยังมาพร้อมกับปืนต่อสู้อากาศยานขนาด 20 มิลลิเมตร แต่สิ่งที่ทำให้รถถังคันนี้ติดอันดับ 2 เลยนั่นก็คือ มันมีเพียงแค่ 500 คันทั่วโลกเท่านั้น เพราะเนื่องจากการที่คุณจะได้ครอบครองมันเลยก็คือคุณจะต้องติด top 500 ในกิจกรรมเท่านั้น จึงทำให้รถถังคันนี้มีราคามากถึง 1,844 ดอลลาร์ และอันดับที่ 1 ก็คงเป็นคันไหนไปไม่ได้ นอกจาก IS-7 IS-7 เป็นรถถังจากกิจกรรม Operation Summer ปี 2018 และนี่คือหนึ่งในกิจกรรมที่ยากที่สุดที่ War Thunder เคยมีมา ใช้เวลาในการทำกิจกรรมร่วมเกือบ 2 เดือน โดยเฟสแรกจะเป็นการเก็บบูปินตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคม โดยคุณจะต้องเก็บสะสมดาวให้ครบมากถึง 16 ดาว เป็นไงครับกิจกรรมเก็บดาวสมัยนี้ 9 ดาวเราก็ยังเหงื่อแตกกันแล้ว แต่สมัยก่อนเป็น 10 และในเฟสที่ 2 จะเป็นการ craft รถถัง จะเริ่มขึ้นในวันที่ 3 สิงหา โดยจะเป็นการสุ่มอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนำมา craft รถถัง ซึ่งต่อให้คุณเล่นดีขนาดไหน แต่ถ้าหากคุณดวงซวย ชิ้นส่วนก็ไม่ drop ให้สักที และเนื่องด้วยความมหาโหดของกิจกรรมนรกนี้ จึงทำให้ค่าตัวของรถถัง IS-7 สูงมากถึง 2,000 ดอลลาร์ และนี่ก็คือ 10 ยานพาหนะที่มีราคาสูงมากที่สุดในเกม War Thunder ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับทั้งนั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ